งก็บอกแล้วว่าประยุทธ์เนี่ยนะ มีความสามารถหลายด้านได้เชื่อประยุทธ์นะทำตามรถเนี่ยได้ไอ้ตะเหวงเอ้ยไอ้หัวหน้าไอ้นปช.ก็ออกมาขานรับกันไปทอดๆนะไปพูดเพื่อให้เกิดความปรองดองอย่าให้มันวุ่นวายอะไรต่างๆนะ และถ้ามึงไม่อยากให้มันวุ่นวายแล้วเพื่อก่อนไปชุมนุมทำเหี้ยอะไรกันล่ะ ก็ปล่อยแม่มาตั้งแต่แรกเลยแล้วก็ไปต้องไปทำหาเลยก็ลาออกแล้วก็ยกให้มันไปหมดเลย นะ แล้ววันนี้มึงยังมาพูดนะสวรรค์วิมานอะไรล่ะ อย่าไปอ้างว่าถูกบีบถูกอะไรเลยครับไม่ใช่ถูกบีบหรอกครับไอ้เหวงต้องการแสดงออกให้นะพวกประยุทธ์เลเนี่ยมองเห็นว่าสยบยอมแล้วและวันนี้กำลังทำหน้าที่ เนี่ยเพื่ออะไรครับรอสตังค์นะผมบอกได้เลยคนอย่างไอ้เหี้ยเหวงเนี่ยรอสตังค์อย่างเดียวไอ้เนี่ย หาตังค์ผมพูดตรงๆเลย แล้วก็ไม่ใช่แค่ตรงนี้ด้วยที่ผ่านมาทั้งหมดนั่นแหละ ดังนั้นไอ้พวกนี้เนี่ยนะผมถึงต้องพูดแรงๆอย่างนี้กับมวลชนเพราะอะไร พอแล้วครับ ไอ้เรื่องที่ว่าพากันไปถูกยิงตายอะไรต่ออะไรเนี่ยที่ผ่านมาเนี่ยผมก็ไม่อยากจะพูดนะเพราะคุณวิเคราะห์สถานการณ์คาดการณ์ผิดเนี่ยนะแล้วคุณยังบอกว่าถูกอีก นะผมก็ไม่รู้จะพูดยังไง และผมเถียงกับพวกคุณเนี่ยเถียงกันก่อนที่จะเกิดเหตุการณ์ด้วยนะ นี่แหละนะครับ เมื่อมันเป็นอย่างนี้เนี่ยนะ ให้เราได้รับรู้ไว้ด้วยว่าพวกนี้เนี่ย มันขานรับกันนี่ไม่ได้ขานรับอะไรนะขานรับเพื่อเอาใจประยุทธ์ด้วย ไม่ใช่เอาใจปูอย่างเดียวนะเอาใจประยุทธ์เพราะพวกนี้หวังหาแดกกับประยุทธ์ต่อผมบอกแค่นี้แหละ <coughs> วันนี้ประยุทธ์มันถึงกลางไง แม้กระทั่งพวกเหลืองด้วยกันวันนี้ถึงกับอักเลือดเลย ประยุทธ์กำลังลิดรอนอำนาจนะ ลิดรอนอำนาจของฝ่ายพวกมวลชนเหลืองลงมาทุกกลุ่มนะครับลิดรอนลงมาหมด เอาอำนาจไปไว้ที่ตัวเองและทำลายอำนาจกลุ่มต่างๆและวันนี้เนี่ยนะกำลังดึงเอาแดงเนี่ยนะเข้ามาเสริมกำลัง ถามว่าทำไมต้องดึงมาเสริมกำลังและทำไมแดงต้องยอมก็เรื่องผลประโยชน์เลยครับ เพราะผลประโยชน์แดงเนี่ยมันขึ้นอยู่กับผลประโยชน์ของชินวัตรบอกแล้วว่าผมพูดเรื่องการเมืองวันนี้ไม่ได้พูดในลักษณะโจมตีใครนะแต่พูดลักษณะความจริงเพื่อให้ได้เข้าใจการเมืองจริงๆเราจะได้มาคิดต่อสู้กันถูกนะ ดังนั้นที่แดงต้องไปยอมอยู่วันนี้แกนนำแดงต้องไปยอมหรือปูต้องไปยอมเนี่ยเพราะเรื่องผลประโยชน์ คำว่าผลประโยชน์เนี่ยท่านอย่าไปคิดเรื่องเงินอย่างเดียวนะครับ เรื่องชีวิตความเป็นอยู่เรื่องเงินเรื่องทอง เรื่องอะไรสารพัดเรื่องที่เป็นผลประโยชน์เนี่ยนะ เพราะประยุทธ์มันบันดาลได้มันปกป้องได้มันคุ้มครองได้และมันจะทำให้ผิดเป็นถูกได้ เรื่องจำนำข้าวเนี่ยนะผมไม่ได้ไปพูดเหมือนกับพวกประชาธิปัตย์และผมก็ไม่ได้ไปพูดเรื่องนะจำนำข้าวเหมือนกับเรื่องที่ปปช.พูด แต่ผมพูดตรงๆเลยว่าเรื่องจำนำข้าวเนี่ยนะในกระบวนการนะในกระบวนการจำนำข้าวเนี่ยมันมีการทุจริตคอร์รัปชันกัน ผมไม่ใช่พวกประชาธิปัตย์และผมไม่ใช่ปปช.แต่ในกระบวนการเรื่องจำนำข้าวเนี่ยมันมีการทุจริตคอร์รัปชันกันมากถ้าวันนี้พี่ลาวาเข้ามาไปถามพี่ลาวาดู ข้อมูลพี่ลาวากับผมนี่ตรงกันและไม่ใช่ตรงกันด้วยการนั่งเทียนยกเมฆกันนะ และคนที่เข้ามามีส่วนเกี่ยวข้องในกระบวนการทั้งหมดเนี่ยไปถามดูนะครับนะว่าจริงหรือไม่จริงดอแดงดอแดงอ่ะนะดอแดงอ่ะดอแดงเข้ามารัฐมนตรีของดอแดงก็เข้าไปดูเรื่องข้าวมาตั้งแต่ต้น แล้วว่าเวลาปรับครม.ก็เอารัฐมนตรีของดอแดงออกไป แต่ถามว่าในกระบวนการเนี่ยนะแต่ละขั้นแต่ละตอนไม่ว่าเรื่องการขนส่งเรื่องการตรวจสอบข้าวเรื่องสารพัดทั้งหมดเนี่ยดอแดงรับรู้ไหมและดอแดงเป็นใครอ่ะดอแดงก็เป็นพี่สาวของนายกปูและพี่สาวรู้แล้วน้องสาวไม่รู้ได้ยังไง ผมถึงเบื่อไอ้บางคนนะพวกเราเนี่ยนะ บอกว่าวันนี้เนี่ยนะโอ้โหถ้าใครไปพูดเรื่องข้าวเรื่องจำนำข้าวแล้วไปบอกว่าถ้ามีการทุจริตคอร์รัปชันแสดงว่าคนคนนั้นเป็นประชาธิปัตย์แสดงว่าคนคนนั้นเป็นพวกนะเป็นพวกเจ้า ไอ้คนอย่างผมเนี่ยเป็นพวกประชาธิปัตย์เหรอ ไอ้คนอย่างผมนี่เหรอ เป็นพวกเจ้าเหรอ แต่ผมยืนยันกับท่านอีกครั้งที่ร้อย ที่พันก็ได้ว่า ในกระบวนการจำนำข้าวทุจริตกันอย่างมโหฬารอย่างอุบาทที่สุด ผมไม่เข้าใครเอาใครผมสนับสนุนเรื่องนโยบายจำนำข้าวผมสนับสนุนการที่รัฐเนี่ยนะ เข้าไปซับซิไดซ์ให้กับพวกชาวนาเนี่ย ผมพูดมาตลอดนะเรื่องพวกนี้เนี่ย แต่ไม่ใช่ว่าคุณอ้างนโยบายช่วยชาวนาแล้วแม่งก็ไปหาแดกกันแล้วหาแดกกันอย่างตะกะตะกรามชิบหายไวป่วง แต่ว่าวันนี้เนี่ยนะไอ้ฝ่ายที่จะปราบที่บอกจะปราบทุจริตคอร์รัปชันที่อ้างว่ายึดอำนาจเพราะทุจริตคอร์รัปชันวันนี้ก็ไม่ใช่ทั้งนั้น หลอกอีกแล้ว เพราะคุณกำลังเอาเรื่องการทุจริตคอร์รัปชันเรื่องจำนำข้าวเนี่ยกลายมาเป็นเงื่อนไขต่อรองทางการเมือง และเรื่องจำนำข้าวนี่แหละที่ทำให้แดงทั้งฝูงเนี่ยวันนี้ต้องไปสยบยอม นะไปสยบยอมอยู่ใต้อุ้งตีนของไอ้ประยุทธ์จันทร์โอชากันวันนี้ ชัดไหมล่ะพี่บุตรชัย
ครับชัดแจ๋วครับ
มันเล่นลูกกันนะให้ปปช.ไล่บี้เอาให้ตาย ขณะเดียวกันเนี่ยนะ ประยุทธ์เลก็เคาะบอกว่าเนี่ยนะเดี๋ยวพี่ช่วย อัยการสูงสุดออกมานะออกมาเห็นไหมไม่ฟ้อง ไอ้สมจิตบอกว่าที่ไม่ฟ้องนะอัยการสูงสุดมาเนี่ยเพราะอายุธเลช่วยใช่ไหมเพราะอายุธเลเนี่ยมันรู้กันหมดอะตอนนี้มันกำลังทะเลาะกันเรื่องนี้ ผมถึงบอกว่าวันนี้อายุธเลมันลากไปลากไปเพราะอะไรเพราะว่า มันใช้ต่อรองกันต่อสู้กันทั้งต่อสู้และทั้งต่อรองกันไอ้ฝ่ายเปรมนะไอ้ฝ่ายปปช.ที่กล้าออกลงมาเพราะว่าเปรมมันหนุนหลังอยู่ไอ้พวกนั้นหนุนหลังอยู่ เนี่ย ทีนี้ประยุทธ์จะกล้าหักเปรมหรือเปล่า เนี่ย แล้วก็อย่าไปคิดนะว่า เขาจะปราบทุจริตคอร์รัปชันกันจริงๆจังๆผมไม่ได้บอกว่าจะต้องนะคุณจะต้องเอายิ่งลักษณ์เข้าคุกแล้วถึงจะถูกไม่ใช่นะ แต่อยากให้พวกเราเนี่ยอย่าได้คิดนะ ว่าไอ้พวก ไอ้คสช.ของอายุธเลหรือรัฐบาลอายุธเลเข้าไปเนี่ยมันจะไปปราบคอร์รัปชันกันนะ และอย่าคิดนะว่าวันนี้เนี่ยนะอายุธเลเนี่ยมันจะเอาจริงเอาจังกับเรื่องทุจริตจำนำข้าวนะ แต่มันจะหาทางช่วยให้ปูพ้นผิด วันนี้บุญทรงนะนอนผวาแหละระวังนะดีไม่ดีเข้าตัวบุญทรงคนเดียวอะ บุญทรงก็ไม่ต้องเสียใจนะเพราะว่าพอฟังพี่แดงมาตลอดนะพี่แดงของบุญทรงอ่ะ พี่แดงก็ช่วยหน่อยแล้วกันแต่พี่แดงก็อัดไปเยอะแล้วนี่ได้ข่าวมานะ ทำไปทำมาทั้งปปช.ทั้งคสช.ไอ้เฮียเลที่เพิ่งขึ้นมากับปปช.ทั้งตะเปรมทั้งอะไรต่ออะไรเนี่ยไอ้พวกที่พูดเรื่องปราบทุจริตคอร์รัปชันแม้กระทั่ง คณะกรรมการปปช.ทั้งหมดที่ตั้งตัวเองเป็นผู้ที่จะมาปราบคอร์รัปชันตั้งแต่ไอ้กล้าณรงค์ตั้งแต่อะไรต่ออะไรทั้งหมดเนี่ยนะผมขอฟ้องพี่น้องขอบอกพี่น้องว่าพวกเหี้ยนี้ทั้งหมดเนี่ยนะใช้นะหน้าที่เนี่ยนะเพื่อที่จะรีดไถหาคนไปเป็นเหยื่อเรื่องทุจริตคอร์รัปชันและก็รีดไถรีดไถรีดไถ ไอ้พวกนี้ถ้าเราปฏิวัติได้นะผมจะขอจัดการเอง ผมจะเอาบุคลากรที่มันทำเหี้ยทำระยำในหน่วยงานพวกนี้ผมจะเอาไปไว้ที่ทุ่งกุลาร้องไห้ เนี่ยเดี๋ยวผมจะให้มันเล่นละครกันแถวนั้นนะ ปฏิวัติได้เมื่อไหร่เนี่ยนะถ้ามึงยังไม่ตายกันเนี่ยผมขออนุญาตจัดการในพวกนี้เอง ไอ้พวกนี้มันต้องพาไปสัมมนาใหญ่ ดังนั้นวันนี้พวกเราเนี่ยนะครับ อย่าได้ไปคิดว่าโอ้ไอ้ปปชเนี่ยนะมันจะเข้ามาปราบทุจริตคอร์รัปชันมันดีนะปปชมันเหี้ยยิ่งกว่าเหี้ยอีกครับไอ้คนที่มีหน้าที่ปราบทุจริตคอร์รัปชัน แต่มึงกลับเอาหน้าที่มึงเนี่ยไปบีบคนทุจริตคอร์รัปชันเพื่อจะหาแดกเอาเงินรีดไถเงินเขา เท่ากับว่ามึงส่งเสริมให้คนหาแดก ทุจริตคอร์รัปชันส่งเสริมให้คนทุจริตคอร์รัปชันไม่ต้องกลัวเพราะว่าถึงจะจับได้ไล่ทันยังไงก็รอดได้เพราะเอาเงินไปยัด นี่แหละ นี่แหละครับโอ้นี่ใครบอกว่ายุทธเลไม่ใช่ยุทธ LA ไม่ใช่หรอกคุณยุทธ LA นี่แน่นอนเนี่ยแฟนเก่าแฟนแก่ของเราใช้ได้คุณยุทธ LA เนี่ยเรื่องจุดยืนมั่นคง 100% ถึงแม้ตัวจะเตี้ยไปหน่อยแต่จุดยืนสูงเหลือเกิน นะเพื่อประชาชน ไม่ได้คุยกันนานแล้วคุณยุทธเลเอาละผมนะทีนี้ที่ผมพูดมาเนี่ยก็ให้ท่านได้เข้าใจกันอย่างลึกซึ้งนะเพราะบางคนก็ยังบอกว่าเฮ้ยมันถูกกลั่นแกล้งหรือเปล่าเนี่ยนะ ที่อัยการสูงสุดทำอย่างนั้นถูกต้องแล้วอย่างนั้นอย่างนี้คือผมบอกแล้วนะ อัยการสูงสุดผมก็ไม่ได้บอกว่าทำผิดอ่ะ อัยการสูงสุดเขาพูดมาเขาก็พูดตามหลักนะตามหลักการทำหน้าที่อัยการเขา นะ ถ้าคุณยังไม่มีนะหลักฐานปรากฏชัดเจนว่าเขาทุจริตขั้นตอนไหนทุจริตอย่างไร แล้วจะไปฟ้องว่าเขาจะทุจริตแต่ไปชี้มูลว่าเขาทุจริตจะไปฟ้องว่ามีมูลเนี่ยมันไม่ได้ เขาก็ว่าเขาไม่ถูก ไอ้ปปช.ก็บอกว่าถ้ารู้แล้วจะเป็นลมแล้วมึงก็เอาหลักฐานเอาอะไรต่ออะไรไปแอบเอาไว้เพราะอะไรเพราะว่ามึงถือมึงจะฟ้องเองได้ไง คืออย่าลืมว่าปปช.ไปฟ้องเองได้นะอัยการไม่ฟ้องเนี่ย วันนี้นะครับท่านผู้ฟังครับ อีกคนหนึ่งก็เอาปปช.มาใช้นะ แต่คนที่ต้องจ่ายทุกฝ่ายก็คือใครอ่ะ ก็คือชินวัตรก็คือปู จ่ายปปช.ก็ต้องจ่าย จ่ายประยุทธ์ก็ต้องจ่าย นะจ่ายหมดและจ่ายไปแล้วเนี่ยนะก็ยังหวังไม่ได้แต่ตอนนี้ความหวังมันเริ่มรางๆขึ้นมาแล้ว เพราะว่าประยุทธ์มันใหญ่ที่สุด และพอประยุทธ์มีอำนาจเบ็ดเสร็จเต็มที่เนี่ยนะปปช.ก็อ่อน วันนี้ที่ปปช.แข็งอยู่ได้เนี่ยประยุทธ์ยังไม่เต็มที่ กลับว่าวันนี้เปรมมันหนุนหลังอยู่ถ้าเกิดจะพลัดจะผลูเปรมตายขึ้นมาปุ๊บขึ้นมาเมื่อไหร่เนี่ยนะ บอลเข้าทางตีนเลยนะ ต่อไป ไอ้คนที่อยู่กับเปรมเนี่ยนะทะลักมาอยู่ประยุทธ์หมดเลย ดังนั้นเปรมยังไงยังไงอย่าเพิ่งตายก่อนนะไม่งั้นแล้วประยุทธ์เนี่ยชัยโยโหหิ้วเลยแหละ แล้วก็ไม่ใช่ประยุทธ์ชัยโยโหหิ้วอย่างเดียวนะไอ้คนที่จะร้องไห้เนี่ยถ้าเปรมตายเนี่ยนะคือพวกประชาธิปัตย์พวกหนึ่งร้องไห้ ไอ้พวกพันธมิตรอีกพวกหนึ่งร้องไห้นะ ไอ้พวกเสื้อแดงนี่ชัยโยโหหิ้วกันแหละ นะ นี่ครับท่านผู้ชมวันนี้เนี่ยนะการเมืองมันเป็นอย่างเงี้ยมันเอาผลประโยชน์มันหาผลประโยชน์กัน เลวนะมันเลวสุดเลวเพราะว่าระบอบภูมิพลเนี่ยเลี้ยงคนเลวเอาไว้ อย่าลืมว่าวิชามหาคุณเนี่ยนะมันเป็นตุลาการอุบาทที่มันต้องออกจากราชการไปแล้ว แต่เขาเก็บมาล้างเก็บมาเลี้ยงเนี่ยนะเพราะว่าธนินไอ้นั่นนะธนินไกรวิเชียรเนี่ยก็เอามา ออกกฎหมายล้างผิดให้ไง ไอ้คนที่ตายแล้วทำให้เกิดใหม่ได้มันถึงสวามิภักดิ์มันถึงยอมทำทุกอย่างไง เพราะฉะนั้นคนอย่างเงี้ย ไอ้ลิ้มเนี่ยมันเจ๊งชิบหายมันไม่มีทางไปแล้วนะไอ้ลิ้มเนี่ยท่านรู้ไหมไอ้ลิ้มโกเต็กเนี่ยไอ้ นะสนธิลิ้มทองกุลเนี่ย ไอ้บริษัทของมันเจ๊งล้มละลายถูกยึดทรัพย์ถูกอะไรสารพัดนะมันเป็น NPL ท่านก็รู้ มันในทางธุรกิจมันไปไม่ได้แล้ว ลาวเนี่ยมันจะเข้าไม่ได้แล้วเพราะมันไปเบี้ยวเขา เพราะมันเจ๊งไงที่มันเบี้ยวเขามันใช่ว่ามันเบี้ยวอะไรแล้วมันเจ๊งมันไม่ได้ไปโกงหรอกแต่ว่ามันตกลงแล้วต้องจ่ายค่าสัมปทานค่าอะไรต่ออะไรมันทำไม่ได้แล้วมันเจ๊งแล้วมันก็ไปไม่ได้ มันก็เข้าหากษัตริย์ เข้าหาตาเปรมแล้วก็รับงานจากกษัตริย์รับงานจากตาเปรมเพราะว่ามันเป็นสื่อและมันเป็นคนช่างพูด มันก็เลยไปจับมือกับแก๊งตาเปรมแก๊งไอ้สันติอโศกไอ้แก๊งไอ้จำลองศรีเมืองไปจับมือกันพวกนี้ล้วนแต่เป็นแก๊งกษัตริย์ทั้งนั้นนะ แต่ถามว่า ทำไมเขาเอาไอ้ลิ้มโกเต็กไปใช้งานก็เพราะเขารู้ว่าไอ้ลิ้มโกเต็กวันนี้มันหมดน้ำยาแล้วมันไปไหนไม่รอด ดังนั้นเขาให้ความสำคัญกับมันมันถึงทำเป็นมันไม่ยอมมันทำเนี่ยถวายหัวเพราะอะไรเพราะมันรู้ว่าถ้ามันไม่ได้มาทำงานให้กับเจ้าคราวนี้ มันไม่ได้คิดล้มทักษิณคราวนี้ชีวิตมันเนี่ยนะ จะไม่เหลืออะไรแล้วเพราะมันเจ๊งชิบหายหมดแล้ว ไอ้ลิ้มเนี่ยมันคนที่มันไม่อยากเจ๊งเพราะมันเจ๊งเรื่องธุรกิจของมัน มันก็มาจับทาง คิดล้มทักษิณให้กับเจ้าและ เอาตัวนะเข้าแลก เอาตัวมากลายเป็นผู้นำนะ ของพันธมิตรขึ้นมา ถามว่าไอ้ลิ้มที่ทำทั้งหมดมันจงรักภักดีกับเจ้าหรือว่ามันทำเพื่อชาติเพื่อบ้านเพื่อเมืองไหมไม่ใช่มันคิดล้มทักษิณอย่างเดียวมันหาวิธีการมาทำลายทักษิณล้มทักษิณเพราะว่ามันจริงหมดแล้วในทางธุรกิจ